สวัสดีครับ
วันนี้เราเป็นผี
<chuckles>
เขาเป็นเรา
ทำไมอะ
ก็
ล่องหนได้เหรอ
ไม่ใช่เราเป็นผี
เหรอ
ใช่ก็โดนฆาตกรฆ่านี่ไงทะลุ
<chuckles> ทะลุเลย อันนี้ไปไหนเนี่ย
สามารถทะลุ อันนี้ไปดูอันนี้ห้องอมองอัส
เหรอ
เราทะลุอมองอัสได้
อือฮึ วิ่งไปไหนครับคุณ โอ้โฮ อย่างงี้ก็ทำอะไรก็ได้ ไม่ เพราะว่าเราจะไม่ตายเปล่า เพราะเราตายไปแล้วอะ ใช่เปล่า
เข้าไปอยู่ในเครื่อง
อือฮึ
ดูกันในเครื่อง
อันนี้เราทำเหรอ ทำให้ตัวเป็นผีเหรอ
ใช่
อุ๊ย มืดเลย นี่คืออะไรอะ
คือลูกอมองอัสไง
แพ้ชนะคืออะไรครับ
นี่ไง
อ่า นี่คุณเกิดมาแล้วใช่ไหม
เกิดมากลายเป็น
อมองอัส สีเหลือง ไปไหนเอ่ย
เฮ้ย อันนี้มันต้องซื้ออ่ะ
อือฮึ
อันนี้คือใครก็ไม่รู้นะ นี่ก็ด้วย
อือฮึ
ใครไม่รู้
อือฮึ
เอ้า มันยังไม่ได้ไปอ่ะ
ทำไมอะ เตรียมตัวอยู่อะเหรอ
เตรียมตัวอยู่
อือฮึ
ดูแล้วมันเอาไม่ได้เนี่ยเอา
ทำไมอะ ทำไมเหรอ ฮะ เว้ย
จะมีหัวคนได้ไง
อืม
ต้อง
ไปไหนครับคุณเนธามครับ
อันนี้ อันนี้คือกล่องอะไรเนี่ย เป็นเริ่มกว่าอมงอัดอีก
อือฮึ อุ๊ย เริ่มเกมแล้วเปล่าเนี่ย
เริ่มเกมไหม
เขาบอกว่าให้จุ๊จุ
นี่ไง
เขาบอกให้จุ๊จุ
อมองอัด
อืม
คนที่เล่น
ไปเลยจ้า
ต้องหา
อือฮึ
ถ้าคนไหนเป็นฆาตกรเราต้องวิ่งหนีเร็วๆ
อันนี้คืออะไร เราเล่นเกมตามหาฆาตกรเหรอ
ไม่ใช่ วิ่งหนีฆาตกร
อ๋อ วิ่งหนี แล้วเราจะรู้ได้ไงฆาตกรอยู่ตรงไหน เฮ้ย เราจะรู้ได้ไงครับ
ร้านกล่องเราแอบในท่อได้
อือฮึ อ่ะ คุณขี้โม้นี่นา คุณแอบได้ที่ไหน คุณเดินได้อย่างเดียวใช่ไหมครับ
นี่ไงเพื่อน
อือฮึ
คุณเพื่อน
อือฮึ
อันนี้หมวกเลยเนี่ย หมวกคายาเกะ
เหรอ หมวกอะไร หมวกคายาเกะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เอ้ย
เออ จะไปจะไปเจอคนไหน
เฮ้ย
อุ๊ย ท้องฟ้า ทำอะไรเนี่ย
ไล่ใครออกอ่ะ
ดวงดาวเต็มไปหมดเลยอะ เว้ย
อันนี้
องค์การ
เฮ้ยดูหมวก
อะไรเนี่ย
นี่ใครเนี่ย ดูหมวก
<chuckles>
มันคือหมวก
ทำไมเขาใส่หมวกได้ด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยพิซซ่า
อือฮึ
พิซซ่า มีชิ้นเดียวด้วยนะ
อือฮึ คุณหิวใช่ไหม
หิวอยู่เนี่ย
อือฮึ
อยู่ในท้องโลกก็หิว
ท้องโลกไหน
นี่ไง ก็อยู่ในอวกาศเนี่ย
อือฮึ
เนี่ย ไม่ได้กินอะไรมานานเลยอะ
อ้าวเหรอ
ก็เลยอยากจะหาอะไรกิน
อือฮึ แล้วนี่คือไปทางไหนครับ
ทางนี้แหละ ก็คือต้องกดตรงนี้ ใครน่าจะกดก็ได้นี่
อือฮึ แล้วอันนี้ลูกศรตรงนี้หมายความว่ายังไง ลูกศรสีแดงๆเมื่อกี้
อันนี้ก็เหรอ อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ เนี่ยลูกศรสีแดงๆอะหมายความว่าไงหรอ ให้ไปตามลูกศรหรือเปล่า
ลูกศร
หรือกำลังบอกอยู่ว่าเรากำลังเดินอยู่อย่างนี้
ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือ
เดินต่อไปเรื่อยๆได้ไหมครับ
อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เนี่ย ห้องอะไร
ห้องทดลองของ
เฮ้ย
ด็อกเตอร์สเตสหรือเปล่า
ไม่ น่าจะไม่ใช่
อือฮึ
เฮ้ย ทะลุได้ไง
อือฮึ
เฮ้ย
อะไรครับคุณ
ทะลุ อันนี้ไม่ใช่
เธอรู้ได้ไงเอ่ย
เนี่ย ทะลุ
อืม
ตุ๊ก ฆาตกรเฮ้ยเนี่ย
อือฮะ
เนี่ย
อ้าวไป
ปิด ปิดไปแล้ว อือฮึ
มันอาจจะแบบว่าต้องรอเวลานะ รอเวลาเพื่อให้มันปิดอะ
นี่ไง
แล้วเราก็ไปต่อ
นี่ ปิด ปิดแล้ว
อือฮึ
นี่ไง เมื่อกี้ เมื่อกี้เผลอไปกดตรงนี้
อืมเราไปทางอื่นได้ไหม ไปทางแบบ
ที่สยองสยองไหม
ที่มันเป็นแบบ เออ เป็นทางอะไรอย่างเงี้ย
ที่ ที่ไม่มี
อะไรครับ
วิ่งหนีดีกว่าเว้ย
อือฮึ
มีกิจ
อือฮึ
เราจะไปได้ยังไงเนี่ย
ทำไมเหรอ ทำไมจะไปไม่ได้เหรอ
มัน เฮ้ย เมื่อกี้
มันให้ไปตามลูกศรหรือเปล่า
เฮ้ยคนนี้มันล่องหนน่ะ
อือฮึ อ่ะไปเลยเดินหน้าไปเลย
อาจจะ
อ้าวคุณถอยหลังกลับทำไมล่ะครับ
ให้เพื่อนตามเพื่อนไป
อือฮึ ตามเพื่อนตลอดเลยเหรอ ถ้าเพื่อนหลอกไปนี่คือก็ซวยเลยนะ
ตายใช่ปะ
อืม
ฆาตกรจะถือมีด
อือฮึ
ไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว นี่คืออะไรเอ่ย
เฮ้ยเพื่อนไปทางนั้นทำไม
อือฮึ คุณตายแล้วเหรอ เอาชนะ คุณยังไง
เฮ้ย
นี่มาอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วใช่ปะ
อีกห้องเอ้ย <laughs> ดู
อือฮึ
ดูตลก็ตลก
ยังไง ทำไมอะ
นี่ไงตลก
อืม
อันนี้คือเกมอะไร
แล้วคุณมาอยู่ห้องไหนแล้วเนี่ย?